จอม แกรู้ใช่ไหมว่าโยกลับกรุงเทพไปแล้วอะ
ไป
พอเลย แกเป็นอะไรของแกเนี่ย มีอะไรก็บอกฉันดิวะ แกทะเลาะกับโยเหรอ
เขาบอกเลิกฉันละ โอเคปะล่ะ คือฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมอ่ะ แต่เมื่อคืนเขาบอกฉันว่า ให้ลืมเรื่องของเรา
ที่โยเขาทำแบบเนี้ย เขาอาจจะมีเหตุผลของเขาก็ได้
เหตุผลเนาะ เราฉันผิดอะไรอ่ะ ฉันก็ไม่ได้อยากจะยุ่งกับเขานะแก้ว แต่ฉันก็ไม่เข้าใจทำไมฉันต้องเป็นแบบนี้อ่ะ
ก็ที่แกเป็นแบบเนี้ย เพราะอะไรแกยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
ฉันรู้สิ ที่ฉันต้องเป็นแบบเนี้ย เพราะฉันรักเขาไง
ติดใจละสิ ตามมาดูแบบเต็ม ๆ ได้ที่ YouTube Idol Factory Official ดูฟรีนะจ๊ะ